เมื่อพูดถึงสารวัตรซัวไหนๆก็ไหนๆให้มันครบลูป ถามกันมาทุกวันคดีสารวัตรซัวไปถึงไหน อธิบายกันนิดนึงสารวัตรซัว and the gang ซัว and the gang เนี่ย ถูกจับกุม ดำเนินคดีรวม2คดีด้วยกัน
ค่ะ
คดีที่1เป็นคดีร่วมกันฉ้อโกงประชาชน
ค่ะ
คดีนี้
ค่ะ
สอบสวนกลาง
ส่งสำนวน
ส่งสำนวนไปที่อัยการพิเศษเสนอให้ฟ้องรวมทั้งสิ้น 22 คน
ค่ะ
ฟังให้ดีนะร่วมกันฉ้อโกงประชาชน
ค่ะ
ซัว and the gang
22 คน
สอบสวนกลางเสนอให้ฟ้องรวมทั้งสิ้น 22 คนปรากฏว่าอัยการคดีพิเศษ
สั่งฟ้องแค่
สั่งฟ้อง 19 คน
ค่ะ
สั่งไม่ฟ้อง 3 คน
ค่ะ
3 คนที่ไม่ฟ้องนั้นปรากฏว่า1ใน 3เป็นสารวัตรซัว
พัน ตำรวจโทวสวัสดิ์นี่แหละ
สรุปสารวัตรซัว
รอดคดีที่หนึ่ง
หลุดคดีที่ 1
ค่ะ
คราวนี้มาที่คดีที่ 2 คดีที่ 2 เป็นคดี ร่วมกัน
ร่วมกันจัดให้มีการเล่นพนันออนไลน์ใช่ไหม
และฟอกเงิน
ฟอกเงินด้วย
เงินที่ได้จากเว็บพนันออนไลน์
ค่ะ
คดีนี้สอบสวนกลางสรุปสำนวนส่งอัยการคดีพิเศษเสนอให้ฟ้อง รวมทั้งสิ้น 9 คนด้วยกัน
คือรวมสารวัตรซัวด้วยนะ
ปรากฏว่าสอบสวนกลางเนี่ยเอาตัวไปส่งอัยการได้แค่
ค่ะ
4 อีก 5 หนียังจับไม่ได้
หลบหนี รวมทั้งสารวัตรซัวด้วย
อัยการคดีพิเศษก็สั่งฟ้องมันทั้ง 9 คนนี่แหละแต่เอาตัวก็ได้ตัวไปฟ้องจริงๆแค่
ค่ะ
4อีก 5 หนี
ใช่ค่ะอีก 5 หนี
ปรากฏว่า1ใน 5 ที่หนียังจับไม่ได้ก็คือสารวัตรซัว
สารวัตรซัวนั่นเอง
สรุปสารวัตรซัว
รอดหนึ่งคดี
หลุด 1คดีไม่หลุด1คดี
คดีที่สอง
คดีที่ไม่หลุดนั้น สารวัตรซัวหนีไอ้ที่หนีก็เพราะคดีที่2เว็บพนันและฟอกเงิน
ใช่ค่ะ
รับทราบกันตามนี้ นะครับถือว่าผมชดใช้ครบแล้วนะ
มีคนถามมาพี่ดนัยว่า
ครับ
คนที่สั่งให้สารวัตรซัวมาคุยเนี่ยต้องเป็นใหญ่มากเลยนะ บิ๊กมากๆเลยมีคนบอก เขาตั้งประเด็นมาว่าคงใหญ่มาก แค่นั้นเอง ไม่รู้ตั้งมาทำไม
ตั้งประเด็นเพื่อ
เขา ไม่รู้เขาเขียนมาบอกต้องบิ๊กมากๆเลยใช่ไหม ประมาณนี้แหละค่ะ
<laughs> ไปเถอะ